โอ้อากาศร้อนมากแล้วแบบว่านี่จ้าน้ำฝรั่งทุกคนไม่มีแคลอรี่ไม่อ้วนนี่คือกำลังลดความอ้วนนะเนี่ยคือร้านเนี้ยอยู่ในโครงการ GSB Street Food ด้วยอ้โห อุ้ยอันนี้มีน้ำฝรั่งใช่ไหมคะแล้วก็มีน้ำมะพร้าวด้วยใช่ไหมคะอุ้ยมีสองอย่างเลยจัดให้หนูเลยค่ะขออย่างละหนึ่งเลยมาชิมก่อนแก้ร้อนแก้ร้อน
น้ำมะพร้าวค่ะ ค่ะได้ค่ะ โอเคค่ะ ใส่แก้วทานเลยจ้ะเย็นๆทำเองจากฝรั่งสด
อันนี้ไอ้ทำเองเลยวะคะ โอ
ได้ค่ะ
้ แล้วขวดเท่าไหร่คะ
ขวดละ 30 บาทจ้า
ขวดละ 30โอ้ยแล้วน้ำมะพร้าวอะคะอันนี้เฉาะเป็นลูกเลยใช่ไหม
จ้า ใช่จ้ะ
โอ้ยแล้วน้ำมะพร้าวนี่ขายยังไงคะ
ขาย35 3 อัน 100จ้ะ จ้าทำสดๆเลยค่ะฝรั่งเป็นลูกไปแช่น้ำเกลือจ้ะก็ล้างให้สะอาด
ค่ะ
ผ่าเอาเม็ดออก
เอาเม็ดออก
ใช่
น้ำฝรั่งเนี่ยค่ะต่อหนึ่งขวดเนี่ยค่ะใช้ฝรั่งกี่ลูกเหรอ
ค่ะ ประมาณ 2 ลูกจ้ะ
อ๋อประมาณ2 ลูก
ใช้ ค่ะ
แล้วใช้พันธุ์อะไรอะคะ
แป้นค่ะ
พันธุ์แป้น
ใช่ค่ะเพราะว่าแป้นจะมีรสชาติหวานหอมอร่อยต้องเอาเป็นลูกไปแช่น้ำเกลือก่อนแล้วก็ผ่าเอาเม็ดออกค่ะแล้วนอกนั้นเราก็ได้หมดเลยล้างให้สะอาดค่ะไม่มีสารกันบูดไม่มีอะไร
อ๋อ ไม่รู้ขอน้ำมะพร้าวด้วยอันนี้อร่อยอ่ะ
ได้ค่ะน้องเอาหรอก ทานได้เลย
เฉาะเป็นลูกเลยจ้า
ค่ะ จ้ามะพร้าว
มะพร้าวเนี่ยค่ะเอามาจากไหนเหรอคะ
เอามาจากสวนบ้านแพ้วจ้ะมะพร้าวน้ำหอมแท้100%อร่อย
แล้วปกติวันหนึ่งนี่อย่างน้ำฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะขายได้กี่ขวดคะวันละกี่ขวดเอ่ย
น้ำฝรั่ง ก็แรกๆก็ประมาณ20-30 ขวดพอว่าเข้าร่วมโครงการกับออมสินก็ได้เยอะขึ้นได้ยอดเพิ่มขึ้นจ้ะเพราะว่าลูกค้าใช้สะดวกใช้ QR code ได้
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการ
ใช่
GSB Street Food ของธนาคารออมสินนะคะทุกคน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะได้ยอดเพิ่มขึ้น
และอย่างน้ำมะพร้าวเนี่ย
อันนี้ก็ปกติก็100 ลูก
โอ้100 ลูก
ใช่ค่ะแล้วก็มียอดเพิ่มขึ้นมาประมาณ50 ลูก ลูกค้าก็เยอะขึ้นค่ะ
นี่ขายมานานแล้วยังคะ
นานแล้วค่ะ20 กว่าปีแล้วใช่ค่ะ
โอ้ขายมา20ปีแล้วแต่ว่าก็คือขายเป็นน้ำมะพร้าวน้ำฝรั่งอย่างนี้
ใช่ค่ะ
ถ้ามีคนมาลูกค้ามาอยากทานน้ำมะพร้าวแต่ว่าไม่อยากแบกเป็นลูกๆอย่างเงี้ยค่ะมีใส่เป็นแก้วไหมคะ
ค่ะ เป็นแก้วค่ะ
อ๋อมี
แช่เย็นทำเป็นถุงไว้อย่างเงี้ยก็มีค่ะหิ้วกลับบ้านได้เลย
อร่อยมากเลยทุกคนทั้งน้ำฝรั่งแล้วก็น้ำมะพร้าวเลยนะคะแบบนี้อ่ะต้องซื้อกลับไปฝากที่บ้านเราแหละอันนี้คือสามารถสแกนจ่ายด้วยแอป MyMo จากธนาคารออมสินได้ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะจ้ะ
ได้สะดวกสบายมากค่ะจัดมาเลยค่ะ
สะดวกค่ะ ค่ะ
สแกนจ่ายง่ายๆด้วยแอป MyMo จากธนาคารออมสินไม่ต้องพกเงินสดเลยอ่ะ
ร้านน้ำฝรั่งน้ำมะพร้าวค่ะซอยอารีพหลโยธินซอย 7ค่ะเปิด6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นค่ะเปรี้ยวปากรีวิว